สวัสดีครับ ชาว Facebook แล้วก็ Socialcam WeChat LINE ทุกท่านนะครับ ตอนนี้พบกับทีมงานใบอ่อนออนทัวร์นะครับ มาทำบุญที่วัดบูรพาราม อำเภอเรณูนะครับ จังหวัดนครพนม ตอนนี้เราก็มาพักรับประทานอาหารที่แก่งกระเปานะครับ ดูบรรยากาศเลยครับ มี ตามมาดูครับผู้อุปถัมภ์นะครับในครั้งนี้ตามมาเลยครับ
โรงแรม
โอ้ใส่ใส่แว่น
อ่ะนะครับ อันนี้คือคุณปัญญานะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
โอเคนะครับ นี่คือผู้อุปถัมภ์แล้วก็ให้การสนับสนุนกลุ่มใบอ่อนออนทัวร์ในทุกๆ ครั้งที่ไปทำบุญนะครับ
หัวหน้าแก๊ง
แม่ด้วยโฆษณาแม่กูด้วย
แล้วก็ แล้วก็ขาดอีกคนนึงครับขาดอีกท่านหนึ่งคือคุณแม่อรอนงค์นะครับโพตนังนะครับ
ป้าน้อยแม่เพชร
แล้วก็ แม่น้อยนะครับ แม่เพชรอีกหลายๆท่านนะครับ ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับ เชิญคุณพ่อพูดอะไรนิดนึงครับ
สุดยอด
ใบอ่อน
ใบอ่อนใบอ่อนนะคือสุดยอดนะครับ
ใบอ่อนขี้เหล้าแต่ชอบทำบุญครับ
ขอบคุณครับ ครับอ่าใบอ่อนที่เราจะชอบทำบุญ
นะครับ ต่อไปก็ขอฝากเพจใบอ่อนกับของพวกเราด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์กันเยอะนะครับว่าพวกเราจะไปทำบุญกันที่ไหนครับ
โดมโดมเดินมาหาพี่เลยโดม
เชิญดูบรรยากาศของกลุ่มได้เลยครับ
สวัสดีครับ
เนี่ยไปนี่นี่ เขาจะเข้ากล้อง
ใบอ่อนขี้เหล้าแต่ชอบทำบุญครับ
อันนี้เป็น ฉากฉากหลังฉากหลังความสำเร็จ
นะครับ พวกเราชอบปิดทองหลังพระครับ
ฉากหลังความสำเร็จ ทำบุญแล้วมันทำบาป
มาทำบุญเลยครับ
นะครับสำหรับต่อไปเราจะไปทำบุญกันที่ไหน ฝากทุกท่านติดตามนะครับ สวัสดีครับ